สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ นายสันติบุญรอด นายอำเภอเคียนซาร่วมกิจกรรมทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนวัดเพ็งประดิษฐาราม โดยมีนายอนันดาโลดมอดิต ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเป็นประธานในพิธีวันนี้นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการจัดหาปัจจัยในการจัดซื้อคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนรู้ของนักเรียนโรงเรียนวัดเพ็งประดิษฐารามนะคะ วันนี้ได้มีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขตสองผู้อำนวยการสถานศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสองพร้อมด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษาในเขตพื้นที่ของอำเภอเคียนซานะคะ และก็ประชาชนทั่วไปร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ที่จะทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนวัดเพ็งประดิษฐารามแห่งนี้นะคะ นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดในวันนี้นะคะ การทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาของโรงเรียนวัดเพ็งประดิษฐารามนะคะท่านผู้ชมสามารถรับชมช่องทางข้อมูลข่าวสารได้ทางสถานีโทรทัศน์บ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม นะคะ สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิว หรือว่าทาง YouTube บก.พรชัยสังดวงยางชาแนลนะคะ นางสาวลัคนาชุติมันถ่ายภาพ ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวโดยบก.พรชัยสังดวงยางหัวหน้าทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม ศูนย์ข่าวภาคใต้สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน
พันเสริมอาหารสาหร่ายแดง บีเฮิร์บ สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า